บทนี้มีข้อคิดการใช้กิโดยทั่วไป ความเป็นประชาธิปไตย คือทุกคนเท่าเทียมกัน หน้ากาอาไก่กื้อไกนั้นหรืออภิผัน แก่กะผวันผลพัน โลเข้าคัน ไม่เขีย ลายคำเกื้อน คำเคลื่อนไว้กูที่กะเกณฑ์ดีเข้าใจง่าย การอ่านรู้ความหมายฉันเขียนได้โน้มน้าวใจสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ภาษาภาคีขึ้นประกบกกับบีกี้ ห้าบทที่สี่ปากกาคิดไกลใบกลาง กกูคงพอแล้วแล้วก็ไปกันกันเลยครับ ปีนี้มีผู้สมัครลงรับเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียน หลายคนแต่ที่โดดเด่นและได้รับความนิยมกะ มากะ พอเพื่อน นักเรียนด้วยกันคือมีดีและภาณุ มีดีลูกหล่อพ่อรวย ไกล กว้าง มีเพื่อนมากเรียนหนังสือเก่ง ภาณุหน้ากาธรรมดาพ่อไม่เป็นเศรษฐี เรียนหนังสือปานกลาง แต่เป็นกองหน้า ที่เก่งกาจของทีมฟุตบอลเอาละสิ เพื่อนเพื่อนกันเลือกใครดีระหว่างมีดีและภาณุ จิโกะ มานั่งหินใกล้ต้นไม้ใหญ่ข้างตึก มีดีและเพื่อนเพื่อนกลุ่มใหญ่นั่งคุยกันอยู่ มีดีหยิบ เงินออกมากดให้เพื่อนคนหนึ่ง ไปหา อะไรมากินเรียกน้ำย่อยหน่อย ซื้อมาให้ครบทุกคน นะ จะได้ไม่ต้องมาแย่งกันเพื่อน คนนั้นละคำขาแล้วรีบวิ่งไปโรงอาหารทันที วันพรุ่งนี้เราก็กดรายงานแล้วนะมีดีกดเรายังไม่ได้ทำเลย นิพนธ์กล้วยเกลืองควากรรม